น้องจะ panic
เราไปดูได้แต่ว่าเรา ได้ อร่อย สวยมาก
พี่ฟ้ารถตู้มาแล้ว
ฟ้าตัวจริงสวยมากเลย
ใช่ สวยที่สุด
อิงฟ้าตัวจริงสวยมากเลย
ใช่แต่ได้ข่าวว่าพี่ฟ้ากินหมูย่างไป3 ตัว
หมูย่าง3 ตัวเลยเหรอ
พี่ฟ้าคะ
พี่ฟ้าแบกหมูย่างกลับบ้านเหรอครับ แบกหมูย่างกลับบ้าน
น้องชอบไปแล้วน้องชอบ panic
ฟ้าตัวจริง วิ่งตามเลยครับวิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งไหม
แต่คิดชื่อตาตั้งชื่อให้หน่อยเขาบอก
โอเค ตอนกลางวันก็ทอดนะโอ้ยทอดเร็วนะ เจอกันที่งานนะ
เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลเผื่อนะ
เที่ยวทะเลเผื่อนะ